สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมพามาชมพญานาคราชด่างนะครับ จากที่เคยทำคลิปเป็นพญานาคราช ตัวเดิมนี่จะเป็นสีเขียวล้วนนะครับ แต่นี่จะเป็น ด่างแบบหินอ่อนนะครับ แล้วจะมีส่วนปลายใบนะครับที่เป็นสีชมพูนะครับ เทียบกันครับอันนี้เป็นด่างนะครับ ดูตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมที่เคย ไอ้ดูก็จะเป็นพญานาคราชเขียวนะครับ ลักษณะก็คือจะถ้าโตมาก็จะมีใบ มีก้านเลื้อยลงมานะครับ พญานาคราชนี่ก็จะเป็นเรื่องเสริมบารมีนะครับโชคลาภนะครับ มีไว้ติดบ้านก็จะ เป็นการป้องกัน เกี่ยวกับสัตว์อสรพิษงูร้ายได้นะครับเป็นตามความเชื่อนะครับอันนี้ก็ จริงไม่จริงเราก็ ไม่ขอกล่าวไว้ในที่นี้นะครับเพราะว่าไม่ได้พิสูจน์กัน นะครับ บางต้นก็จะมี ความเป็นสีชมพูเยอะนะครับ ตรงใบครับนี่ครับ ก็ ไม่ควรเลี้ยงแดดจัดนะครับควรเลี้ยงแดดร่มลำไรนะครับ ถ้าแดดจัดนี่โอกาสใบไหม้ได้ ห้อยตามชานบ้านได้นะครับ เป็นตัวเขียวนี่ กำลังโตเลยครับ ถ้าเปลี่ยนกระถางก็จะโตไปกว่านี้นะครับนี่ ขยายก็เคยสอนแล้วนะครับ ว่าแยกหน่อได้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับพญานาคราชด่าง ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ